สวัสดีแฟนๆเพจยุงน้อย and the Gang V2 นะคะ ช่วงบ่ายๆ แดดกำลังร้อนๆก็เลยมา ไลฟ์สด ฆ่าเวลา รอเวลาแดดร่มๆแล้วค่อยออกไปทำงานเพราะว่าถ้าร้อนมากก็ไม่ไหวงานประจำที่ทำช่วงเย็นก็คือ รดน้ำต้นไม้รดกล้วยรดสับปะรดแล้วก็ต้นไม้อื่นๆนะคะใครเข้ามาดูไลฟ์สดแล้ว ส่งเข้ามาทักทายกันได้ไม่เห็นหน้าไม่เปิดหน้านะคะ นี่ขึ้นมา <laughs> นั่งเล่นบนต้นมะม่วงเหมือนว่างเลย ไม่มีคนคุยด้วยอยู่บ้าน แม่ ดูละครอยู่ละคร อวสานไม่ไปไหนเลยนอนติดหน้าจอ เราก็รอแดดร่มก็เลยปีนขึ้นมาบนต้นมะม่วงดีกว่า ต้นมะม่วง ปลูกมา8 ปีเนี่ย ออกช่อแล้ว ปีนี้อาจจะได้กินสักลูกนึงเพราะว่ามันเป็นต้นที่ เราปลูกจากเม็ดอ่ะมันก็จะใช้เวลานานมากใช่ไหมคะกว่าที่ มันจะออกลูกอะไรเงี้ยเนาะ ตอนนั้นยังบ่นอยู่เลยว่าเฮ้ย 6-7 ปีแล้วนะถ้าไม่ออกก็จะฟันทิ้งแม่บอกว่าไม่เป็นไรเก็บไว้เพราะว่ามันอยู่ริมบ่อไงมันก็อาจจะช่วยทำให้ดินแบบมันไม่ทรุดลงไปอะไรเงี้ยรากมันก็เลยเก็บไว้เนี่ยเกือบ8 ปีแล้วเห็นว่ามันมีช่อขึ้นมาบ้างอะแต่ที่ดูนี่ก็ไม่เห็นหรอกนี่ก็เลยขึ้นมานั่งเล่นบนต้นมะม่วง เปลี่ยนบรรยากาศ ไม่เห็นหน้า ไม่ต้องดูหน้าหรอกเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย แดดร้อนมากเลยค่ะไปไหนมาไหนใส่หน้ากากด้วยนะเพราะว่าเจอแดด มาอยู่ปทุมแป๊บเดียวอ่ะเหมือนฝ้ากระขึ้นเต็มหน้าเลย อ่ะเดี๋ยว กัดสลับกล้องทางไหนคะ เผื่อจะสลับกล้องนี่เห็นหน้านิดๆก็ยังดีตาเอ๋สวัสดีฮะ เฮ้แต่ก็ไม่สูงมากนะ เห็นข้างล่างป่ะ เอ๋นั่นคือเป ที่เรานอนเล่น ตอนแรกก็นอนเปอยู่ดีๆแหละคิดไปคิดมาเนี่ยลองขึ้นมันที่มันจะสูงแค่ไหนให้มันเป็นสีเขียวไงจะได้แบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง งานบ้านบ้านบ้านปิดบ้านเลย อ่ะไหนลองคุยไม่มีอะไรค่ะมาคุยเล่นเฉยๆใครอยากคุยอะไรก็คุยเข้ามาได้เรื่องฟุตบอลไม่ต้องคุยก็ได้ไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยอยากคุยช่วงนี้เนาะ เมื่อ กลางวันกินอะไรกันเอ่ยใครกินข้าวกินอะไรบ้างส่งเข้ามาบอกกันได้นะเมื่อช่วงเที่ยงครึ่งออกไปส่งกล้วย ร้านเดิมส่งพี่อ้อยนะคะ ไปขายที่ตลาดอิงน้ำสามโคก ใครที่ไปเที่ยวตลาดอิงน้ำสามโคกเสาร์อาทิตย์นี้ก็แวะไปร้านผลไม้พี่อ้อยได้นะคะมีผลไม้หลากหลายชนิดแต่เราไปส่งกล้วยแล้วก็มีมะเขือพวงสักเล็กน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ ขากลับก็รอซื้อกับข้าวรถพุ่มพวงก็ซื้อผักมาแล้วก็กำลังจะกลับมากินข้าวบ้านที่ร้านค้าชุมชนเขาทำส้มตำถาดกินกันไปได้จังหวะมากเลยเขาก็เลยเรียกให้เรากินส้มตำด้วยค่ะดิฉันก็เลยจัดมาน้องสิงโตเจ้าของร้านค้าชุมชน ทำส้มตำอร่อยๆก็เลยได้กินมื้อกลางวันก็เลยอิ่มแล้วอิ่มจังตังอยู่ครบ คุณสุวัฒน์มาทักทายสวัสดีนะคะท่านอื่นใครที่เข้ามา ดูอยู่เห็นข้อความเห็นปะเห็นได้ยินเสียงไหมคะชัดเจนปะส่งมาทักทายกันได้นะว่าเห็น ว่าดูอยู่นะตอนนี้ ทำไมคอมเมนต์ไม่เห็นขึ้นเลยหรือว่าไม่มีใครส่งมาทักแต่ก็มียอดคนดูอยู่นะ ทำงานกันอยู่ใช่ไหมล่ะ บ่ายๆแบบเนี้ย มีเรานี่แหละที่ ว่างอยู่เดี๋ยวรอละครจบอะ 4 โมง 3 โมงครึ่งอะไรเงี้ยก็ ค่อยไป รดน้ำให้แม่ งานวันนี้มีเท่านี้ จอกแหนที่วันนั้นถ่ายให้ดูยังอยู่เหมือนเดิมสภาพเดิมเลยค่ะ แม่บอกพักก่อนพักไปก่อนยังไม่ต้องช้อนก็ได้มันเยอะเดี๋ยวงานอื่นๆมีเยอะรอบบ้านงานมีเยอะเมื่อวานเพิ่งให้รถเก็บของเก่ามาเก็บของเก่าที่บ้านไปขายลังขวดเขิดอะไรเคลียร์ๆหน่อยเพราะว่ารอบบ้านมันก็รกเหลือเกิน ค่ะ อ่ะ ชักเมื่อยละ เดี๋ยวลงไป คุยข้างล่างบ้างดีกว่า ลงไปนอนเปคุยสบายๆทำไมเห็นแต่คอมเมนต์คุณสุวัฒน์คนเดียวอ่ะ ของท่านอื่นๆมีป่ะ แต่ก็เห็นว่ามีคนดูอยู่นะเนี่ย ส่งสติกเกอร์มาเพียบเลย หรือว่าโทรศัพท์เรามีปัญหา ลงข้างล่างก่อนดีกว่าก็ค่อยลง ถ้าได้ยินเสียงแบบโอ๊ยอะไรเงี้ยแสดงว่าตกต้นไม้ฮะ โอ๊ยนี่ไงจะโอ๊ยอยู่แล้ว มันก็จะเวียนหัวนิดนึง ช่วงนี้ ส่ายไปส่ายมา ถ้าเราจะกระโดดลงไปเลย มันจะรอดไหมอุ้ยมันสูงนะเนี่ยเมื่อกี้ขึ้นมาได้ไงวะ ตายละ น่าเลย วางกล้องไว้ก่อน ลงไปก็จะเหยียบ สับปะรดหรือเปล่า หาอุปกรณ์ก่อน เมื่อกี้ขึ้นมาได้ไง แล้วทำไมเราไม่เห็น ข้อความคนอื่นๆเลยอะนี่เราไลฟ์สดอยู่หรือเปล่าเนี่ยหรือเราคุยคนเดียววะ จะกระโดดนะแบบนี้ โอ้โห เรียบร้อยลงมาแล้ว นอนเปลดีกว่า เอ๊ะกล้องต้องตั้งแบบไหนแบบนี้ใช่ไหม ดูแบบนี้ก็จะเห็นแต่ต้นไม้และจอกแหนเหมือนเดิมนะ กำลังมองหาอยู่ ว่าไหนคอมเมนต์ทำไมเรามองไม่เห็นคอมเมนต์อื่นเลยอะ หรือว่าไม่มีใครคอมเมนต์เรามา สักครู่สักครู่ ปิดเสียงก่อน อะไรอ่ะ ดูไม่ได้ ก็มีคอมเมนต์นี่น่ะ ทำไมไม่ขึ้น อ่ะ ดีนะ มีโทรศัพท์หลายเครื่อง <laughs> คุณแอนสวัสดีค่ะ ไหนอะข้อความ ระวังมดกัดเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนมันมียางอะไรด้วยก็ไม่รู้ฮะ คุณกำนันเล็ก คุณเอกรันนะคะคุณบอมคุง ลมหายใจเดียวกันคุณสุวัสดิ์บอกระวังตกนะคะ ก็เมื่อกี้ตกมาแล้วค่ะ ดีที่แบบ ไม่เจ็บมาก <laughs> อยู่ๆก็ขึ้นทำคอนเทนต์แข่งกับลุงพลเหรอครับบ้าใครจะไปเทียบเขาล่ะ เราก็ธรรมดาธรรมดา คุยกับรากมะม่วงแล้วเหรอครับถึงก็ต้องคุยกับพวกมะม่วงแล้วนะเนี่ย ทักทายคุณแสวงนะคะ ระวังกิ่งหักไม่หักเราก็เลือก กิ่งที่มันใหญ่ๆหน่อย <laughs> ขายกาแฟเสร็จมาสอยมะม่วงต่อเลยเหรอครับเมื่อตอนแรกจะไลฟ์ตั้งนานแล้วพอดีมีลูกค้าคุณโขม ริมโขงหนุ่มริมโขงสั่งกาแฟอวารอนแบบดริปด้วยนะ4 กล่องก็เลยจัดการขายแต่ว่าเดี๋ยวจะส่งให้วันจันทร์นะคะเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เขาจะไม่ได้ส่งสินค้าใครสนใจฟังอยู่อยากจะลองดื่มกาแฟติดต่อมาได้นะคอมเมนต์ก็ได้ข้อความก็ได้อวารอนคอฟฟี่นะคะมีทั้งแบบ 3 in 1 กลมกล่อมรสชาติอร่อยไม่มีน้ำตาลใช้สารสกัดจากหญ้าหวานหรือว่าจะเป็นกาแฟดริปก็ได้ก็จะเข้มข้นสำหรับคนที่ชอบกาแฟดำแบบรสชาติแบบขมๆอะไรเงี้ยดริปกินก็อร่อยดีเหมือนกันเนอะ ใส่วิกสีอะไรครับเมื่อกี้เปิดหน้านิดๆแล้วนะใส่ สระผมมา สระผมก็ไม่ต้องใช้วิกก็สบายๆนะคะ หงเราจะไหวไหมโอ้ตอนนี้คุยเรื่องบอลไปหลายๆคนก็อาจจะเซ็งนิดๆอะไรอย่างงี้เปล่า เรื่องบอลไม่ต้องคุยแล้วกันเนี่ยถ่ายต้นไม้คุยธรรมชาติคุยเกษตร เดี๋ยวเราลุ้นวันอาทิตย์ละกัน หลายๆคนก็บางคนถอดใจไปแล้วป่ะว่า ฤดูกาลนี้เราคงป้องกันแชมป์ไม่ได้ เดี๋ยวเรายังไม่ค่อยถอดใจหรอกแต่ว่าเราก็รอดูวันอาทิตย์ก่อนถ้าคาบ้านอีกเกมนึงก็คงจะไปลุ้น <laughs> รายการอื่น UCL อะไรอย่างงี้เนอะ แต่ถ้าเผื่อบังเอิญยังชนะได้อยู่ก็ยังได้ลุ้นอยู่นะเราก็เหลืออีกหลายเกมก็ค่อยๆดูไปทีละนัดทีละนัดนะคะ ลุ้นให้ยิงในบ้านให้ได้ก่อนด้วยนะ <laughs> หลายร้อยนาที คุณยูฟ่าบอกซนคุณสิริชัยถามขึ้นไปทำไมขึ้น ว่างอะค่ะไม่มีอะไรทำก็เลยปีนต้นไม้ขึ้นไป เล่นๆหาที่นั่งเปลี่ยนบรรยากาศหามุมไงไม่งั้นก็จะได้เนี่ยมุมเดิมริม บ่ออะไรเงี้ยก็จะได้ให้เห็นแบบกิ่งมะม่วงก้านมะม่วงต้นมะม่วง เอารากมะม่วงด้วยไหม <laughs> ระวังงูเขียวนะไม่เห็นเมื่อกี้ดูแล้วไม่มีแต่บางวันก็เห็นอยู่นะบางวันวันดีคืนดีก็เห็น คลองควายคาเฟ่ยังเปิดอยู่หรือเปล่าคลองควายคาเฟ่เขาเปิดเสาร์อาทิตย์นะคะเมื่อก่อนจะเปิดทุกวันใช่ป่ะตอนนี้ก็จะเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเจ้าของคาเฟ่น้องนกเขางานยุ่งมากเขามีแบบว่าภารกิจหลายอย่างมีแบบว่าทำแบบเกษตรพอเพียงมีแบบสวนมีไร่มีอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแลก็เลยใช้เวลาแค่เสาร์อาทิตย์ใครสนใจแวะมาได้นะคลองควายคาเฟ่อยู่ถนน678คลองควายนะคะแถวบ้านนี่แหละก็อยู่เส้นเดียวกับร้านก๋วยเตี๋ยว อร่อยๆอ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวพี่นาย คุยที่สูงระวังตกมานะครับตกมาเรียบร้อยแล้วค่ะลงมานอนเปแล้ว <laughs> มดกัดมดไม่ค่อยเจอ ต้องใช้ฮอร์โมนเปิดตาดอกไอ้มะม่วงนี่ใช่ไหมคะตอนนั้นก็หาข้อมูลอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมมันนานจังกว่าที่มันจะ ออกดอกออกช่อมีลูกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เห็นหลายๆคอมเมนต์เขาบอกว่าส่วนใหญ่มะม่วงที่ปลูกจากเม็ดของมันอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาหลายปีก็เลยเราก็รอได้เราก็ไม่ได้รีบอะไรนะคะก็เลยช่างมันเนี่ยจนเพิ่งสังเกตเมื่อก่อนแบบมองมาข้างบนหน่อยอ่ะบนต้นอ่ะต้นสูงใหญ่อยู่เฮ้ยเห็นดอกมันออกดอกแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะถึงเวลาของมันแล้ว ตกมานี่ฮาเลยนะครับเสียใจที่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครหา <laughs> คุณวิทูลสวัสดีนะคะคุณสายลม วิกไปไหนสระผมก็ไม่ต้องใช้วิก คุณทิดป่องคุณแรไฟคุณมนูนเจ๋งนะคะทำไมไม่เห็นหน้าเลยมีแต่สวน ก็ขี้เกียจเปิดหน้า ให้เห็นให้แบบมองอะไรที่มันเป็นธรรมชาติที่มันดูแบบว่าเจริญหูเจริญตาพอตัดมาที่หน้าเราเผื่อมันอาจจะไม่น่ามองอะไรอย่างเงี้ยหรือจะดูหน้าแป๊บหนึ่งใส่หน้ากากนะเพราะว่าเหมือน กะฝ้ามันขึ้นอ่ะคุณผู้ฟังทำไงดีคะหรือว่ามันเป็นไปตามวัยก็ไม่รู้ว่าออกแดดมาเมื่อกี้บริเวณนี่ใส่หน้ากากเพราะว่าไม่ได้กันโควิดนะ <laughs> ไม่มีใครอยู่แต่ว่าเหมือนเผื่อมันจะป้องกันแดดได้ป้องกัน UV แต่เราก็ทากันแดดอยู่นะแต่แบบหน้ามีกะมีฝ้าก็เลยไม่ค่อยมีความมั่นใจแต่มีรอยตีนไก่ต่างหากเห็นหน้าแล้วใช่ป่ะ นี่ยังใส่เสื้อเชลซีอยู่เลยนะเสื้อตัวเมื่อเช้า ค่ะ ธีรพล นี่เราดูข้อความ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เห็นหน้าละพอแล้วเนาะเดี๋ยวกลับไปดูจอกแหนและต้นกล้วยเหมือนเดิมเลยอะฮะ <laughs> ไม่ร้อนหรอ ตอนนี้ไม่ร้อนนะเพราะว่านั่งเปลนอนเปลอยู่มันก็ ต้นมะม่วงอ่ะมันช่วยกันแดดให้แต่ถ้าต้องออกไปทำงานข้างนอกอ่ะคงร้อนอ่ะตอนที่ออกไปส่งกล้วยเที่ยงครึ่งค่ะเข็นรถออกไปตั้งหลายร้อยเมตรร้อน แต่ก็ทนเพื่อแม่ แต่ดูเป็นลูกกตัญญูนะ วันนี้ไม่สวยนะไม่สวมวิกก็เป็นธรรมชาติบ้างจริงๆสวมวิกก็ไม่ได้สวยนะคะมันน่าจะเน้นความแปลกได้ความแปลกมากกว่าทำไมลิเวอร์พูลแพ้บ่อยจังแหม อันนี้เราก็ตอบยากนะมันก็อาจจะเป็นช่วงที่ฟอร์มไม่ดีหลายๆอย่างนักเตะ เราเจ็บหลายคน มันก็มีส่วนเนอะแต่เราก็เจ็บมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลทยอยเจ็บมากองลงกองหลังกองหลังเจ็บแล้วทำไมกองหน้ายิงไม่ได้กองหน้าเราก็มีเจ็บไงก็ ต้องลุ้นแล้วกันว่าด้วยขุมกำลังที่มีอยู่ในตอนนี้กลับมาเจอกับซิตี้ทีมเต็งแชมป์เนี่ยจะดีหรือเปล่าเพราะว่าเรา เก่งกับทีมใหญ่ๆอยู่แล้วเล่นเจอทีมใหญ่เราก็เล่นดีอะเนาะพอเจอทีมที่ดูว่าเราไม่น่าพลาด3แต้มเราก็พลาดได้หลายเกมเลย หรือว่าเราเป็นทีมใจดีเราไม่โหดร้าย <laughs> จริงๆโหดบ้างอะไรบ้างก็ได้ บ้านพี่อยู่แถวไหนครับอยู่ปทุมธานีนะคะ อากาศร้อนจัดเลยครับไม่อยากออกไปไหน จริงขึ้นมาทำอะไรที่อ่านไปแล้วเนาะเลี้ยงเป็ดด้วยสิกินแหน มีความคิดอยู่ก็ปรึกษาแบบพี่ชายรอบๆบ้านว่าแบบเอ้ยเอาเป็ดมาเลี้ยงดีไหมไม่กินจอกแหนเขาบอกว่าคือกลัวว่าเป็ดเนี่ยจะเสร็จตัวเงินตัวทองเพราะว่ามันมีเยอะมากเลยค่ะ วันดีคืนดีนี่แบบโอ้เลื้อยกันเกลื่อนกลาดขึ้นเข้าป่าเพราะว่าน่ะเห็นป่ะฝั่งนู้นน่ะมันจะมีปงมีป่าใช่ป่ะบางทีข้ามไปรดน้ำอ่ะเห็นเลยอ่ะมันคานกันไปเหมือนเป็นถิ่นของมันอ่ะเราก็กลัวว่าถ้าเราเลี้ยงเป็ดเนี่ย เป็ดเราจะรอดหรือเปล่าอาจจะโดนตัวเงินตัวทองกินไปซะก่อนกลายเป็นบาปกรรมของเรา ต้องดูดีๆว่าทำยังไงให้ไม่ให้มันโดนกิน ร้อนไหมตอนนี้ก็ไม่ร้อนค่ะ เห็นอยู่ครับผมคอมเมนต์เพียบอ๋อดิฉันมองไม่เห็นน่ะ คุณสวิทย์บอกระวังตกไม่ทันแล้วตกลงมาแล้วแต่ไม่เจ็บมาก อู๋ไป99แล้วยุงไปหรือยังคงไม่ได้ไปนะคะก็เนี่ยแหละค่ะอยู่ของควาย มาอยู่แบ่งเบาภาระช่วยเหลือแม่หน่อย ก็ฝากติดตามอู่นะอู่มี2รายการที่จัดทาง99นะคะวันอาทิตย์ 6 โมงเช้าถึง 7 โมงเช้าแล้วก็วันจันทร์ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะคะก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกัน คุณบอยตู้ทึบคุณภาคมคุณสุริชัยบอกเงียบดีจังใช่บ้านไม่ค่อยอยู่ติดกับบ้านคนอื่นนะคะก็มีอีกหลังนึงบ้านพี่ชายเนี่ยอยู่ติดกันแต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกไปหาแบบเพื่อนบ้านหรือว่าร้านค้าอะไรเงี้ยก็ต้องออกไป 200-300 เมตรก็จะ สงบหน่อยถ้าจะมีเสียงดังก็เสียงเราเนี่ยแหละดังสุดแล้วเสียงไลฟ์สดเนี่ยดังเดี๋ยวแม่อาจจะตะโกนออกมาด่าว่าเบาๆหน่อยดูละครอะไรอย่างเงี้ยดีนะปิดประตูไว้เมื่อกี้นี้เขาเลยไม่ค่อยได้ยิน คุณ ลมหายใจเดียวกันบอกจอมแหนยังเต็มสระอยู่เลย ก็วันนั้นน่ะไม่ถูกหวย พอไม่ถูกหวยเสร็จแม่บอกเออหยุดไปก่อนก็ได้ยังไม่ต้องทำก็ได้ เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากัน อ่ะเราก็เลยได้ทีเลยไม่ทำก็ไม่ทำดิ เลยไม่รีบเลยไม่รีบ ค่ะโอเค ไลฟ์สดมันปกติป่ะหรือว่ามันค้างหรือว่ามันหมุนๆเนี่ยเพราะว่าโทรศัพท์แต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันอ่ะ อ๋อเริ่มเห็นแล้ว จับขายเลยจับอะไรขายอ่ะคุณชาลี ชอบบรรยากาศแบบนี้จังเลยดูเป็นธรรมชาติดีคือนานๆมาทีหรือนานๆดูทีมันก็คงจะแบบ สบายตาเจริญหูเจริญตาอะไรเงี้ยลองอยู่กับมันทุกวันดิเราจะทำอะไรดีมันเหมือนมีงานทำทุกวันเลยอะเดี๋ยววันนี้ทำนู่นทำนี่เนี่ยยังมีภาระเรื่อง การกำจัดนกพิราบอยู่เลยวันนั้นอ่านคอมเมนต์หลายๆคนที่แนะนำมาขอบคุณมากเลยนะคะมีคนแนะนำแบบให้เอา รูปปั้นนกอินทรี มาติดไว้อะไรเงี้ยนี่เข้า Shopee สั่งมาแล้วเดี๋ยวรอของก่อนเดี๋ยวจะมาดูว่าเฮ้ยมันใช้ได้ผลหรือเปล่าพอไปดูแล้วรอบบ้านที่มีหลังคา มันมาขี้กันรอบบ้านเลย นกพิราบนี่ไม่ไหวจริงๆนึกว่าเป็นบ้านมาหรือไง เป็นฝ้าใช้ครีมกวนอิมดีหรือเปล่าดีหรือเปล่าวันก่อนดูข่าวที่เขาอะไรนะกวนครีมขาวอะผิวขาวอะไรเงี้ยเห็นเขาจับกันอยู่เนาะสวนอยู่ตรงไหนไม่มีสวนนะคะเนี่ยรอบบ้านข้างบ้านนะคะพื้นที่ไม่ค่อยมีบ้านมีแค่เนี้ยมีแค่บ้านแล้วก็แบบพื้นที่รอบบ้านเท่านั้นเองสวนไม่ได้มีเยอะเลย คุณอาสวัสดีค่ะ เย่มีเด็กขี้บ่นมาบ่นให้ฟังช่วงบ่ายๆแล้วบ่ายๆว่างไง เพราะว่าตั้งแต่กิน Avalon Coffee อ่ะเอ้ยเราไม่ค่อยง่วงกลางวันเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนแบบกลางวันจะง่วงจะนอนสักงีบนึงแต่นี่คือแบบก็ไม่ง่วงอ่ะก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วก็นอนคืนทีเดียวจะได้แบบหลับยาวๆแบบหลับสนิทอะไรอย่างเงี้ยน้องเอก คุณวินเลิฟรีภูมิบรรยากาศดีจังเลยครับคุณแอนฟิลบุรพามาทักทายไปทำงาน หรือไปเล่นโทรศัพท์ไหนไปที่ไหนนี่ไม่ได้ทำงานนะคะนี่อยู่บ้านไม่ได้ทำงานแล้วเป็นคนตกงาน2021วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเช็คสิทธิ์เยียวยาเราชนะกันหรือยังได้สิทธิ์กันหรือเปล่าใครได้สิทธิ์อะไรไหนเข้ามาคุยบอกกันหน่อยหรือว่าใครไม่ได้สิทธิ์เลย มีงูไหมตุ๊กแกด้วยมีไหมมีทุกอย่างตุ๊กแกจิ้งจกงู ตัวเงินตัวทองหรือเรียกสั้นว่าตัวเหี้ยเงี้ยก็มีนะคะเจอบ่อย อีกหน่อยคงเรียกมาคุยด้วยเพราะไม่รู้จะคุยกับใครแล้ว ค่ำๆน่าจะยุงเยอะถูกต้องเยอะมากก็ต้องรีบปิดบ้านนะคะ คุณสุภชัยคุณณัฐพงศ์คุณสมนีถามมีปลาไหม ก็อาจจะมีปริงก็มี <laughs> ปริงก็มีเห็นเปแล้วผมจะหลับเลย พอแกว่งเปอะลมมันก็แบบเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ยเนอะคุณสัมพันธ์ ร้อนเลยสายลมถามที่ไหนที่บ้านฮะบรรยากาศคุณอันสวัสดีค่ะ คุณที่ภาพปันก็มาทักทายคุณอาร์ตบอกว่า ใช่ครับ ผมทานทุกวันเลยอวารอนคอฟฟี่หรือเปล่าสนใจสั่งที่เพจยุงน้อยได้นะคะอวารอนคอฟฟี่กาแฟดีๆเพื่อสุขภาพมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยมีประโยชน์ตรงที่มันไม่มีสารน้ำตาลมันไม่มีน้ำตาลมันใช้สารสกัดจากหญ้าหวานอะไรอย่างเงี้ยมีถั่วเป็นโปรตีนด้วย วันนี้แม่ใช้ทำอะไรครับพี่แม่ใช้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตัดกล้วยตัดตั้งแต่เมื่อวานจริงๆอ่ะตอนแรกจะตัดปกติตัดเช้าวันศุกร์แต่ทีเนี้ยตอนเช้าวันศุกร์ไม่ค่อยว่างเพราะว่าไลฟ์สดอยู่แล้วแม่วันก่อนแม่ ตัดต้นไม้แล้วเลื่อยบาดมือแม่เลือดออกแม่ก็เลยแบบตัดไม่ไหวก็เลยให้เราช่วยตัดตั้งแต่เมื่อวานเย็น เรียบร้อยแล้วเมื่อตอนเที่ยงก็ ไปส่งเอากล้วยไปส่ง แล้วส่งพี่อ้อยอย่าลืมนะคะตลาดอิงน้ำสามโคกร้านพี่อ้อยเสาร์อาทิตย์ไป อุดหนุนกันได้นะเนื้อที่กี่ไร่อุ้ยบอกแล้วว่าเนื้อที่มีไม่เยอะรอบบ้านไม่ถึงไม่เท่าไหร่ไม่กี่งานเองนะคะ น้อยมากน้อยมากจริงอยากซื้อเยอะๆแต่ไม่มีตังค์ ก็เป็นแบบพื้นที่รอบบ้านอะไรเงี้ยแต่ก็มีแบบ นาอะไรเงี้ยก็เป็นของที่บ้านแหละค่ะ 4-5 ไร่แต่ว่ามีพี่น้องหลายคนยังไม่ได้แบ่งกันไงถ้าแบ่งก็ได้ก็ละประมาณไร่นึงอะไรอย่างงี้เองน้อย แต่ก็ยังดีที่มีเนาะ คุณชัญญาคิตตี้เหรอคะสวัสดีค่ะ คุณพัชรพลถามว่าไปตัดกล้วยเหรอเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตกมานี่ฮาเลยร้อนดีไหม มีปลาหรือเปล่าพวกนี้อ่านซ้ำหมดแล้วเนาะโอเคก็ขอบคุณทุกท่านที่ส่งเข้ามาทักทายกันมาคุยกันแบบขำๆมาคุยเป็นเพื่อนหน่อยเพราะว่า ไม่ค่อยมีเพื่อนคุย เพื่อนเขาก็ทำงานกันเวลาปกติเราจะแบบโทรไปคุยตอนบ่ายสองบ่ายสามเพื่อนก็อาจจะด่าว่ากูทำงานอยู่โทรมาทำไม หรือว่าพอเพื่อนว่างงานแล้วแบบเขาถึงบ้านกันแบบ 2-3 ทุ่มอะไรเงี้ยอาจจะพร้อมที่จะคุยกับเราเราหลับแล้วอ่ะเราเป็นเด็กอนามัย 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเราก็หลับแล้วเราก็ตื่นตี 5เพื่อเตรียมข้อมูลจัดรายการไลฟ์สดช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาก็จะไม่ค่อยตรงกับใครเพราะฉะนั้นคุยกับแฟนๆรายการแฟนเพจเนี่ยโห ได้ตลอดเวลา เวลาไลฟ์ตอนไหนก็มาทักทายกันน่ารักจริงๆเลยขอบคุณมากเลยนะคะที่ส่งเข้ามาคุยกัน ไปดีกว่าพอแล้วเนาะ เดี๋ยว เข้าไป หาอะไรทำบ้างหาอะไรกินแล้วก็ตอนเย็นไปรดน้ำเหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ เดี๋ยวไว้ตอบเพิ่มเติม หลังอ๋อมีคนบอกว่ารอมาตรา33อ๋อ33ที่เขาจะได้ 4,000 ใช่ป่ะขอให้ได้นะคะ วันนี้หลายๆคนก็ที่เช็คสิทธิ์อ่ะบางคนก็ได้ก็ยินดีด้วยคือวันนี้ที่เข้าแล้วจะเป็นคนที่มีสวัสดิการแห่งรัฐอ่ะที่เงินมันเข้าบัญชีแต่ว่าบางคนที่รอเช็คจากโครงการในกระเป๋าตังอะไรเงี้ยก็ต้องรอเงินเข้าวันที่18ที่จะเข้างวดแรกส่วนใหญ่เขาได้ 2,000 กันเนอะแล้วสัปดาห์ต่อๆไปก็ได้สัปดาห์ละพันสัปดาห์ละพันนะคะก็อดใจรอกันนิดนึงก็คงจะได้แต่บางคนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะดิฉันก็ไม่ได้ค่ะ ก็ไม่เป็นไรเขาทำไงได้ล่ะ ถึงเราไม่ได้แต่เราก็มีส่วนร่วมในการใช้หนี้แล้วกัน <laughs> ดีไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์สดกันต่อช่วงเช้าเหมือนเดิมนะคะ ช่วง 7 โมงหรือ 8 โมงทางเพจยุงน้อยที่เนี้ยแหละ แล้วก็ ทาง YouTube ด้วย ฝากติดตามด้วยนะ ใครที่มีอีเมลของ Gmail มีแบบว่า account ใน YouTube ติดตามช่องยุงน้อยยุงน้อยด้วยนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งช่องทางในการที่จะมาพูดคุยกันเนาะ แต่วันนี้เวลาหมดแล้ว หมดเองนั่นแหละ เดี๋ยวไปก่อนละกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในช่วงบ่ายอุตส่าห์มาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ เดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆ บ่ายไหนเหงาๆ เดี๋ยวมาทักทายกันอีกนะ ตอนนี้ไปแล้วนะ จริงๆนะ สวัสดีค่ะ